สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่ในแมปนินจาตัดจำลองทำไมของเพื่อนใบมีดเยอะจังวะ ก็แมปนี้เล่นไงวะ เอาใบมีด ฟันไอ้นี่เหรอ ให้ทำอะไรวะ ไม่เข้าใจ ฟาร์มเวลทำอะไรไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจมันให้ทำอะไร ไม่เจ็บไม่เจ็บ ตัวเองลงไปเก็บเองไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ หัวโคไปดิ อย่าร้อง ร้องร้อง หัวโคนะไป เอาไม้หายไปไหนหมดนะ โอเค เอาหายนู่นนู่น โอเคขออภัยที่หายไปแป๊บหนึ่งเพราะว่าไปช่วยน้อง เก็บของ แม่งไม่ทำอะไรวะกูไม่เข้าใจ อัปเกรดอัปเกรด อัปเกรดเพื่ออะไรวะ อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดทำไมไม่เข้าใจ โอเคช่างมันเถอะ ให้ทำอะไร แล้วมันให้ทำอะไรนี่ จะให้ฟาร์มเวลอีกเหรอ โอเคฟาร์มต่อ อัปเกรด มันให้ทำอะไร ไม่เข้าใจให้ทำอะไรวะอันนี้อะไร เออ ไลท์เดอะเกม แป๊บหนึ่ง เข้ากลุ่ม เดี๋ยวตัดไปตอนเข้ากลุ่มเสร็จแล้วเข้าเกมใหม่แล้วกัน ตัดมาหลังเข้ากลุ่มเสร็จ เข้าเกมใหม่ อัปเกรด ปิดกิฟเข้ากลุ่มแล้วโอเค ต้องเข้ากลุ่มใช่ไหม โอ้ยแก แล้วเนี่ย ดีวะ ทำไมอยากทำอะไร โอ้ยแหลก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  เครื่องมีปัญหา วัดมีเงิน1,000ให้ซื้อไข่ ซื้อใบเพิ่ม เรียกว่าใบเลื่อยได้ไหมวะ เรียกว่าดาวกระจายดิ ซื้อดาวกระจายเพิ่ม ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร เอาเปลี่ยนดาวกระจายเลยเหรอ ทำไมของเพื่อนมันใส่ได้เยอะแปลกๆวะ อยู่ในแมปชั่วโมงหนึ่งดี นี่อะไร มีอะไรสงสัยโอ้ยกูไม่ได้จะซื้อไอ้แก โอเคกูไม่แคร์นี้ speed คือมันแค่นี้ เวลามาตกมอนด้านนอกดิ ลองตกดูดิ ไอ้ตาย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 เยอะเลย อ้าวฟาร์มมอนด้านนอกเลยดี ทำไมของเพื่อนมันเยอะวะ แฉะ ตายตายตาย ไม่เอา ไม่เอาไม่เติม นี่อะไร นี่อะไรกด เอออะไรนี่ โอเคได้ของฟรีแล้ว คำถามคือเอาไปทำอะไร โอเคแต่มาซื้อของ นั่นอะไร นั่นอะไรเวนมาไงวะ มายังไง นี่ซีรีส์ Skibidi Toilet นะ มัน อะไร อะไรเนี่ยค่ะแหลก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 สุดๆเลย แล เอา จะเอาอันนี้ 5% น่ะ ตู่จะเอา 5% ไม่เอาแลได้ไหม จะเอา 5% บอก 5% มาอีท่าไหนเนี่ย โอเค ตู่ต้องการ 5% ขอ 5% บอกว่าขอ 5% ไม่ส่งไม่สุ่มแล้ว บวกเอา 5% ไม่ให้เนาะ อย่างน้อยก็ได้ 10% มา ทำไมบีมเรื่องแสงวะ ลองฟันให้หมดนี่ดิ 400ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ รู้สึกว่าเหมือนใบมันเร็วขึ้นนะ ไหนลองไปสู้บอสเทลแมนดูดิ โอเค ถอยเลย เลือด M หนึ่ง เลือด 10M ไม่สู้ครับ 10M สู้ไม่ไหว 10M ไม่สู้ เพราะว่า damage ไม่พอ แชทแชทปาดปาดแป้น ฆ่าให้หมด ฆ่าให้หมด รู้สึกว่าใบเลื่อยมันเร็วขึ้นปะ ใช่ปะ รู้สึกเหมือนใบเลื่อยมันเร็วขึ้น เออช่างมันเถอะ อยู่ใน map ไปยาวๆเลยชั่วโมงหนึ่ง ถ้าท่านผู้ชมดูนานไปก็ อะไรเนี่ย คำถามคือเพชรเอาไปทำอะไร พออยู่นะครึ่งชั่วโมงเดียวอีกครึ่งชั่วโมงจะตัด โอ้ทำไมไม่วะ จริงๆกะฟันใครให้ตายภายในวิเดียวปะเนี่ย ลองอัพดูสิ ทำไม มันต้องเร็ว แหลกแหลก แต่เนี่ย แหลกเพื่อนแน่เลย speed speed ใช่ไหมนี่ speed ใช่ไหม อัพอย่างอื่นด้วย โอเค รู้แล้วความเร็วอันไหน อัพ โอเค หมดเพชร แต่ความเร็วเพิ่มได้เลย โอ้แต่ก็ยังแหลกเหมือนเดิมเลย ตัดไปเซิร์ฟเวอร์ส่วน ตัดมาเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว เพราะ lag ต้องตัดเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเพราะ lag ยังไม่ทันอะไรเลย ชิงของทางชิง ถ้าปตีทางข้องแม่มันจะตายไหมวะ ยืนตีสักชาติหนึ่งน่าจะไม่ตาย กุ้งจัก กุ้งจักเลยนี่ นาที ท่านผู้ชมดูนานเลยวะเนี่ย ชิงชิง ตายตาย ชิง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  10เข้าอันนี้ได้แล้วนี่นา ไหนเราเข้ามาในนี้หน่อยมีอะไร ทำไมแต่ตัวเลือดยังวะ อันไปเวลเท่าไหร่ อันต่อไปเท่าไหร่ แหมบีบไปเป็นหมื่นเลยเลย ทำไมบอสมันเลือดเยอะ โอเคเปิด10,000ต่อ มันจะได้ไหม 10% ก็ยังดี อืดเลย damage อันละพันแต่ดาวแต่อืดจัด อืดโคตรเลย ต้องอัพไป speed แล้วกัน อืดโคตรอืดเลย เอาไป up speed ก่อนดีกว่า Let's go ไป up speed กัน ช้าฝุดๆเลย หนูเคลียร์เพื่อตูไม่มีงบนะเว้ย อัปเกรด อัปเกรดอัปเกรด ว้าวถ้ายิ่งค่าเยอะเอามาอัปเกรดได้ใบเพิ่มเหรอ ว้าว เพื่อ 3 ครั้งแล้วมี โอ้ ได้มากเลย โอเคหมุน ไม่น่าได้หรอกมันไงว่าแหละ เท่าเดิมเลย ว้าวดีไม่ได้ ทำไมมันไม่ได้วะ ฟันไปรัวๆเลย ไม่น่าต้องอัปเกรดอะไรแหละอัปเกรด damage พอ แน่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  ตรงนี้เพียบเลย อยากสู้อ่ะ อยากสู้ อยากสู้แต่ไม่น่ารอด อัปเกรดเอาใบเพิ่มก่อน แล้วก็ไปยืนตียาวๆเลย <laughs> มันจะไหวไหมวะ มันจะไหวไหมวะ เลือด 10 ล้าน แทบไม่เข้าเลย ตีแค่ตายยังไม่เข้าอ่ะ เรียบร้อยโดนเก็บ เรื่องนี้สอนให้ว่าเพิ่งไปห้าวกับบอส <laughs> ว้าวห้าวกับบอสทีเดียวรู้เรื่อง มันมีระบบไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวพอได้ใบคงจากบ้านี่ก็ปิดคลิปเลย เลือดลดรัวมาก โอ้ย นี่อยู่คนเดียวนะยังแหลก อยู่คนเดียวยังแหลกเลยนะ ถ้าอยู่เซิร์ฟส่วนรวมมันจะพี่มหาเลยแหละ ได้กงจักรอันใหม่ละ รอเลย มันจะ damage เท่าไหร่วะมันจะมากกว่าอันนี้ไหม ดับลุงไม่ดับลุงเลยนะมันต้องแรงกว่าสิ ที่ไหน นี่ปะ ใช่ไหม ใช่ไหมวะ เดี๋ยวเช็คแป๊บ นั่นแหละ เบาชิบกาย เบามาก damage นี่ อันนี้ยังแรงกว่าอีก อยากสู้บอส อยากสู้บอสแต่ไปสู้ก็ตาย ฟัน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  แล้วอันเนี้ย อ๋อครบทุกๆ 10 นาทีสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยนะ แล้วคือโอกาสได้ของดีนี่คือ เอาให้ใครสุ่มเนี่ยฮะ หยุด ปล่อยดิ อ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย ปิด โอเค ออกได้ละ ฟาร์มยาวๆฮะ ฟาร์มเวล ฟาร์มเวล ครบ 30แล้วค่อยเปลี่ยนด่าน ไม่ปิดกงจักร นี่ไม่ได้อัพอะไรนะเนี่ย อัพนิดเดียวเอง อัพ อัพ อัพเกรด speed ดีกว่า กระโดด กระโดดได้นิดเดียว เข้ามา แต่ไม่ได้อัพเลยเนี่ย เลือดมันเพิ่มเอง เลือดเพิ่มเองตามเลเวล กระโดด เปลี่ยนแมวไปตรงนู้นกัน โอเค ตาย ว้าว ว้าว อันต่อไปเท่าไหร่ อันต่อไปเท่าไหร่นะ 80เลยเหรอ เนี่ยเหรอ เดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบน คืออะไร เนี่ยอะไร เพื่อ ไม่เห็นมีอะไรเลย อะไร ให้อยู่ในแมปเป็นเวลาใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวผมก็ให้มาเอง ว้าว อึดมาก มั้ง โอเค เหมือนจะมีปัญหาละ น่าจะต้องอัพบ้างแล้วแหละ โอ้ย พุ่งมานี่ อัปเกรด อัปเกรด ความเร็ว อัพความเร็วด้วย นี่มันหมุนหรืออะไรนี่ อ๋อเพิ่มมาด้วย เพิ่มมาคู่หนึ่ง โอเคแล้วก็กลับไป โอ้โคตรเร็วเลยมองไม่ทัน ได้ยัง นาทีนึง ไม่ ฟันให้ดูดิ เลือดไหลเป็นน้ำเลย ถ้าตีทีละหมื่นจะแรงขนาดไหนวะเนี่ย ฟาดรัวๆเออขึ้นรัวๆเลย นั่นบอสมันปะวะ80,000 80,000บอสมันใช่ไหม อยากเห็นเลือดบอสลดเร็วๆอ่ะ นี่ โดนตัวไหนวะ นู้นเหรอโอ้โดนตัวนู้น โอเคบอสโดนแล้วบอสโดนแล้ว แรนดอมครั้งหนึ่ง แรนสิ เรียบร้อยบั๊กอะไรอีกก็ไม่รู้ ทีนี้บั๊กอะไรฮะ แรนดอมไม่ได้ดี ดี กด ฮัลโหลกด ดีไม่ต้องแรนดอมกันละ มัน safe zone ตรงไหนวะ ไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งกันละ ไม่อันนี้เป็นไงกี่นาทีแล้ว ก็จะฟาร์มไปเลยจนกว่าจะครบชั่วโมงนึงอะคลิปนี้เอาไปเลยชั่วโมงนึง คลิปนี้1 ชั่วโมง ดูให้ขอบตาแฉะไปเลย อาจจะไม่ถึงก็ได้อาจจะตัดออกบางช่วง อยู่ในแมปชั่วโมงหนึ่งเลย เปลี่ยนใจแล้ว ท่านผู้ชมดูนานชัวร์ เอาวันนี้ก็พอ ท่านผู้ชมดูนานแล้วเดี๋ยวไม่มียอดไลค์ No VIP No Premium No Friend เพราะว่าเพื่อนไม่มา 100 เหรอ event บั๊กอะไรก็ไม่รู้กดไม่ได้ โอ้ยไม่เอา แป๊บนึงน่าจะต้องถอดอันนี้ออกก่อนไหม ถอดออก ถอดออกสิ ถอด ไม่รู้ช่างมัน กดไม่ได้มันเป็นไรวะ อ่ะอันนี้ มานี่กด มันต้องการอะไรวะ กดนี่ไม่ กราฟิกระดับหนึ่งก็ยังกดบ่ได้ ฮ่อ What มันต้องการอะไรวะ งั้นปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน